วันนี้มึงเป็นอะไรมาอีกแล้วอ่ะ
วันนี้โอเคกูกำลังหานี่อยู่ เขาชื่ออาจารย์คชา
ทำไม
กูมีโอกาสกูจะบวชให้เขาสักพรรษาหนึ่ง
<laughs> ทำไม อาจารย์กระชาเป็นใครเนี่ยมึงมีหน้าป่ะเนี่ย
อาจารย์คชาเนี่ยกูดูอยู่เนี่ยอาจารย์คชาชินบัญชร
เออ
เขาไปเป็นวิทยากรออฟฟิศเมียกู
อืม
เขาก็บอกว่า ใครที่ไป มีผัวมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยอย่าบ่นผัวเยอะอย่าพูดจาไม่ดีอย่าด่ากันในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
โอ้ยกลับมากูสบายใจเลยกูกลับมาวันนั้นกูกลับมากูก็งงๆว่ามันเป็นไรแม่งก็เดินมา ที่รักเดี๋ยวจะไม่ด่าแล้วนะจะไม่บ่นแล้วนะเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
อืม
เนี่ยอาจารย์คชาเขาบอกว่า ถ้าด่าแล้วมันจะไม่รวยมันจะไม่เฮงพลังงานไม่ดีมันจะเข้ามาในบ้านโอ้โหกูเนี่ย
อ่าเป็นพลังงานลบ
โอ้กูที่ใจชื้นกูอยากจะสาธุอาจารย์ขอบพระคุณมาก
เพราะว่า <laughs> แล้ว
แต่ตอนนี้อาจารย์ครับรบกวนมาที่บ้านอีกสักวันได้ไหมครับ
จะบวชให้พรรษา
จะบวชสักพรรษาหนึ่งเพราะมันกลับมาด่าผมอีกแล้วครับอาจารย์ โอ้โห
เหี้ย
มันเชื่อคำอาจารย์ได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ โอ้โหแล้วมันก็บอกว่า
ไหนตอนนั้นช่วงระหว่าง
กู ไม่รวยแล้วมันบอกกูกูไม่รวยแล้วไอ้สัตว์
ช่วง อ้าว ไอตอนระหว่างอาทิตย์นี่เขาทำปากไงตอนเจอหน้ามึง
เขาก็
<laughs> สุดท้าย
ไม่ขอขึ้นได้หมดกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มึงอะไรของมึงนะ ผมเนี่ยครับอาจารย์ดูท่ามันจะไม่รวยแล้วครับ
ยอมจนเลยเหี้ย
ดูท่ามันยอมจนแล้ว